โอ้ยพี่แม่งคมจัดเลยอ่ะ
สวย ปกติไม่ไม่แซนฮอกก็
เบอร์สอง เฮ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ชื่ออะไรพี่
Kayne ครับผม รู้จักผมเหรอ
ไม่ไม่
ชื่ออะไรนะชื่อชื่อ ชื่อคิน
Kayne Kayne ครับผม
Kayne เหรอ
Kayne Kayne Kayne
Kayne
เคนอ๋อแคน
Kayne Kayne ไอ้แจ๊คบอก Kayne ก็ Kayne
อ๋อคิน อ๋อหู
คีนพ่อมันก็บอกว่า Kayne ไอ้เหี้ยรถ Kayne
หูไม่ดีอ่ะไปเล่นไปคุยแหละไอ้สัตว์
แล้วมึงคุยไอ้เหี้ยคุยกูก็มีเต็มบ้านเอา
ใจเย็นพวกใจเย็นพวก
แต่กูจะยิงมึงไอ้สัตว์
เออ นั่นไง เบอร์หนึ่งขึ้นแล้วเห็นปะ
เขาหมายถึงยิงมึงกันภาษาไอ้
อ้าวเหรอ ใจเย็นครับผมใจเย็น ผมมาคนเดียว ผมมาคนเดียวครับผม
ผมก็มาคนเดียวเลยผมยิงสามคนเลย
อย่าลืม report นะเว้ยอย่าลืม report
จัดไป จัดไป
เออลุม report ว่าลุม report ว่า
จี เอ็ม ไม่ทำอะไรหรอก PUBG LITE นะ แม้แต่โปรยังไม่กำจัดเลย คิดอะไรเยอะ
ใช่
ใช่ใช่เห็นด้วย
ไม่ไม่แบนหรอก ยิงทีมทีมตัวเองยังไม่แบนเลย
ใช่ใช่โปรเต็มอ่ะ
ยิงเบอร์สอง
เออขอลองยิงเบอร์สองได้ปะมันอาจจะไม่โดนแบนก็ได้
อ่ายิงเสร็จไปเม้นในในกลุ่มไว้ด้วยนะ
<laughs>
เม้นเม้นว่าอะไรอ่ะ
ในในกลุ่มไหนในกลุ่มไหนมีมีหลายกลุ่มเลย
โอ้ยกลุ่มอะไรก็ได้ พับจี ผมอยู่หมดอะในกลุ่มนั้นอะ
อ๋อนึกว่าเป็นกลุ่มเฟส
แล้วแล้วรู้จักเคนหมวย
รู้รู้รู้
รู้จักเคนหมวย ชื่อชื่อเล่นเขาชื่ออะไร
รู้รู้ รู้ไอคนที่แซวอะมันลงไปนอนในหลุมแล้ว อ้าวเงียบเฉยเลย
เออที่กูเงียบกูกูกูงงเว้ยคือมึงพูดอะไรคนที่จะลงไปในหลุม
อะไรครับ กูงงกูงง อ๋อหมายถึงเบอร์สี่
นายรู้ไหมทำไมทำไมผมเงียบไปผมกำลังฟังอยู่เพราะว่าผมไม่เข้าใจ นายพูดอะไรผมงงหมดแล้ว
ตอนนี้กำลังทบทวนคำพูดอยู่ว่า ใครคือใครลงไปนอนในหลุมและใครคนนั้นคือใคร
หรือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกัน
มุกมุกมุกที่ดูดได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นอะโถ
อ๋อ
มุกที่มันราคาแพงว่า
ใช่ใช่แพงที่สุดอะ หลายล้านอะ ที่เอาไปซื้อเรือดำน้ำได้อะ
ไหน ร้านไหนล่ะ
อ๋อเรือดำน้ำที่มันบังคับใช่ไหม
รันรัน
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละ
เนี่ยผมพิมพ์ไปแล้วว่าเจอแต่กลุ่ม มันแก้ไงอ่ะ พี่พี่ว่าเลยนะ
ทำไมเจอแต่กลุ่มกลุ่มไหมเนี่ยกลุ่มกลุ่มพวกดาราหนังโป๊ไอ้เหี้ยเต็ม
Google มันก็เจอหนังโป๊ดิ นายนายแสดง เอ วี เหรอ
ใช่ใช่แสดงเอวีหลายเรื่องแล้ว ลองไปดูนะ
อ๋อ
ลองไปดูนะ
เรื่องเกย์ใช่ไหม
ไม่
มึงนี่นี่กูกูยกให้เป็น the best เลยไอ้เหี้ยมึงมึงใช่ทุก
คูณสี่เหลือ
เฮ้ยมึงไม่ตอบคำถามกูอ่ะโหยเหี้ยจบแล้วไอ้สัตว์ดารา
เอาเอา อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
อ้าวมึงถามอะไรวะ
mark หน่อย mark หน่อยอยู่ไหน
เหี้ย
อยู่ในกระเป๋าละเก็บไว้ให้ละ
งั้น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 ผมเอานะ ผมมีคูณแปดละ
เอาเอาเลย
ผมมีคูณแปด
เอาเอาอะไรเอาเอาตูดเหรอเดี๋ยวเราให้ก็ได้
ลูกลูกลูกอมไม่เรียนเหรอ
มึงยังจำได้อ่ะไอ้สัตว์มึงยังจำได้อ่ะแอบดูกูอีก
อันนี้อันนี้เราเราสุ่มมาเจอเขานะเจอเจอตีเขาอันเนี้ย
ได้เอ้
โอ้
เขาน่าจะเคยเห็นผมที่ใดสักที่หนึ่งนั่นแหละ
ยแจมแจม ขาวโบ๊ะ
แบบ
เขา
พี่
แบบ
เขาเลยทักมาไป
อาร์เลย
อืมแบบอ๋อโอ้โอ้โอ้
ตัดออกตัดออกเนี่ยเขาอัดคลิปไม่ได้ตัดออกเนี่ย เข้าใจ
เฮ้ย เรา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 อัดคลิปเราไว้แกล้งคนเว้ย
เนี่ยเขาเป็นคนดังเราก็ปั่นเขานะ
เจ๊นักสตรีมเมอร์ว่ะดีเค
ดี
ตัวแข่งปะเนี่ย
ตัวตัวปลอมอ่ะทำไปขำๆแบบวันๆน่ะ
ฮัลโหล
ไม่มีแฟนคลับหรอก
เออ
ใจอยากทำเราก็ทำอ่ะใช่
ใช่เหรอ
นายอย่าถ่อมตัว
อ้าวให้ให้แฟนขับเหรอนายไม่ขับเหรอ
นายอย่าถ่อมตัว
ใช่เมื่อยเมื่อยมืออ่ะ ไม่เจอสไนสักกระบอกก็โถเอ้ย
ท่องท่องท่องตามเรานายนะ พุทโธรัตนานังสดายจงมาสดายจง เดี๋ยวเจอเชื่อกู
กูว่าได้ลูกกระสุนแทนไอ้เหี้ย
เหมือนเขามากวนกวนประสาทนั่นแหละ
เบอร์สองอ่ะยิง
ผมว่าเขาด้วยรู้จักผมแน่เลย
ไอ้เหี้ยไอ้ดาราลีกูร้องไห้แล้ว
เขาเขาเคยน่าจะเคยเจอผมนั่นแหละ
คนดังยิงเหรอนักนักสตรีมเมอร์
ใครเอาแม็กดำมั่ง
เขาน่าจะเคยเจอเจอผม
ใครเอาแม็กดำมั่งผมเก็บไปให้
นายเป็น pro player เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเพิ่งทำเพจ stream มาไม่กี่คลิปเองเพิ่งได้สองสาม
อ๋อ
ไม่ใช่ชื่อเพจอะไร
คลิปเอง
อ๋อเพจชื่ออะไรนะ
ชื่อเพจอะไรชื่อเพจอะไร
มันไม่ได้สร้างเป็นกลุ่มแต่สร้างเป็นเพจแล้วแล้ว stream
อืม
K A Y N E
K A Y N E A
เว้นวรรค V V P Z
V V V P Z
ใช่ใช่เว้นวรรคด้วยนะ
อ๋อโอเครอแป๊บหนึ่งนะ
อ้าว stream ไหนวะ
เออนาย นายเขาโหดเลย
ไม่ได้โหดเลยดูดิยิงอ่ะยิงไม่ถึงไหนเลย
เฮ้ย
ไม่ได้เล่นมาห้าวันแล้วอย่าลืมนะ
ปิดดีครับ
ไปไปอันนี้ในอันนี้ด้วย อยากรู้จัก
ไม่เก็บ
อยากรู้จัก
ผมก็ติดตาม
อัน unfollow ใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวอันให้
เอาเอานาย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 เฮ้ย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 อย่าทิ้งกันดิ
อ่าแล้ว โทษทีโทษที โทษทีโทษทีเพื่อนเพื่อนนายอันนี้ว่ะเพื่อนนายชวนคุยเลยไปเลยว่ะ
ไปไป
โกดังโกดังโกดัง โกดังสองตัว
จอด จอด
สามตัวสามตัว โกดังสามตัว
ไม่มี snipe อะนะ
อันนี้อันนี้อันนี้เรื่อง
โกดังโกดังโกดัง โกดังสองตัว
จอด จอด
สามตัวสามตัว โกดังสามตัว
ไม่มี snipe อะนะ
อันนี้อันนี้อันนี้เรื่อง อ่ะผมให้สิทธิ์พี่
โดน
วันนี้เขามีแข่งไม่ใช่เหรอ อ้าวเดี๋ยวก็น็อกหรอกเบอร์สามอ่ะ
แม่งหมวกสามโดนยิงหัว เม็ดเดียวเลย
แม่นแม่นหน่อยแม่นแม่นหน่อย
รู้เรื่อง ได้เดี๋ยวโชว์ดูให้ดูกลาง stream
เบอร์สาม support ให้เพื่อนมือ snipe อ่ะ
ในกำลังเจ็บเอาเพื่อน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 รอด้วยไปกำลังไป
มาทิมมาทิมทิมทางขวานะครับพี่โอ
ไปเลย
มาไม่ตัวนั้นมีตัวนั้นมี มาแล้วมาแล้ว
น็อกไปตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนะ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วเบอร์สอง คุณชื่ออะไร
ยิงน็อกไปตัวหนึ่ง
เฮ้ยผมจะตายว่ะเฮีย หลังบ้าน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 สองชั้นหลังบ้านสองชั้น สวย ยังไม่หมดยังไม่หมด ยัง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  ยัง
หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด
หมด
มีตีหนึ่งมา
สวย เฮ้ยไปสองระวังระเบิดผมปาระเบิดไป หมด
ตัวที่น็อกขึ้นคิวแล้ว
โอเคครับ
โหพี่ ผมขอโทษครับที่ผมปั่นพี่ พี่คือตัวแข่ง
ไม่ได้แข่งเลยเนี่ยไม่เพิ่ง stream เอง
เออนักแข่งผมผมพูดผิดนักแข่ง นักแข่งผมขอโทษพี่
แล้วทีมทีมพี่หายไปหมดแล้วพี่
ไม่ไม่มีทีมมีแต่เขาให้ไปแจมด้วยแต่ วันนี้ ยังไม่แจมไม่ได้ on ที เอส ด้วยแหละถ้า on ก็น่าจะได้เล่นกับพวกเขาแหละแต่วันนี้อยากจะลองมาเล่นคนเดียวดู
เอ อ พี่ลงห้องซ้อมนางฟ้าจำแรงใช่ป่ะพี่
ก็หลายหลายหลายคนนะที่ลงอ่ะเคยลงหลายหลายห้องอยู่
อืมผมคุ้นคุ้น
ห้องจุ๊บจิ๊บครอบสีเกตผ่านหมดเลยใช่ไหมพี่
ไอเอสไอเอสสองอาร์หนึ่งอ่ะนางฟ้าจำแลง เอส สอง อาร์ หนึ่งอ่ะเมื่อวานเมื่อวันเมื่อวานเมื่อวานซืนนี้พี่ลงปะ คุ้นคุ้นอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
อ๋อ
อียะ
ต้องวิ่งไปทางเบอร์หนึ่ง เออโอ้โอ้มาเลยผม โอ้ปลายยอดไอ้เหี้ยตกใจ
เห็นเปล่าอยู่นี่ ต้นไม้อ่ะ
สวย
ต้นไม้ตายอ่ะ ข้างล่างเบอร์หนึ่งเลย วิ่งไปแล้วนะขวาเบอร์หนึ่งเลย ใช่ใช่ตรงเบอร์หนึ่งตายละ
หมดแล้วครับพี่ชาย
อ่า เอ ดับเบิลยู ตาย
สวยสวย
เบอร์สองสนใจเอาเบอร์ เป็นตัวแจมได้ปะ
เขาหน้ามีนะ
โอเค
อีกตัวอยู่นี่ โอ้ย ยิงไม่โดนนะ
เจ็บมากเจ็บมากครับเจ็บมาก ยิงก่อนยิงก่อน เจ็บมากเลย
ชิวๆหน่อยนะวันเนี้ย
ครับผม ตายแล้ว เคาะไปตั้งเยอะโดนล้าน
เหลืออีกนะเหลือนะ
ครับเหลืออีก
โอ้ยพี่แม่งคมจัดเลยอ่ะ
สเปรย์ red dot อะ จะตายแล้วเนี่ย มันน็อกนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม
โอ้ตรงนู้นสามตัวครับ
กระสุนเขียวเหลือสี่สิบนัดอะ เดี๋ยวไปดูในศพก่อน
พี่เข้าวงก่อนไหมครับเอารถมารับหน่อยรถมารับหน่อย
ไปเตรียมตัว ผม
รถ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 ขึ้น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 
ผมขึ้นเลยเด้อ โอ้นี่เดอะฟาสนะเนี่ย เดอะฟาส วงต้องไปหามัน
ปั๊มยา
ตรงหิน มันมารวมตัวกันแล้วสามตัวนะ
ไม่น็อกสองเม็ดไม่น็อก ไม่น็อกคืออะไรไม่น็อก คืออะไร ตัวเดียวกันตัวมันวิ่งไปแล้วหินแช่ขาวมาใหม่ตัวมาใหม่
โอ้ยบนเขาสองตัวหน้าเขา
สองร้อยยี่สองร้อยสามสิบใช่ใช่ใช่
ตัวมาครับ
โดนตัวเม็ดนึงโดนตัวเม็ดนึงโดนตัวเม็ดนึง
เห็นแล้วไอ้เสื้อดำโดนใช่ไหม
โอ้ยเฮียก่อกูหายเลย
ไอเสื้อขาวติดวงเสื้อขาวติดวง สวย
สวยอะสวย
เบอร์หนึ่งแบกว่ะเว้ยเฮ้ย
เออเบอร์หนึ่งแบกนะเนี่ยขอบคุณทุกคนนะครับ thank you ทุกคนนะครับผม ขอบคุณสำหรับไลค์ครับ